ส่วนของ Track Engineer นะครับ ในรอบนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ The Pine Resort นะครับใน Level สอง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆทั่วประเทศเนี่ยจะต้องมาอยู่ค่ายกับเรานะครับตลอด หนึ่ง เดือน
โครงการ Super เอ ไอ Engineer นะครับ โครงการนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เป็นซีซั่นห้า วัตถุประสงค์ของการสร้างโครงการนี้เป็นเพราะว่าเราเห็นว่า เอ ไอ กำลังจะมา และเราต้องการบุคลากรทางด้าน เอ ไอ ลองนึกย้อนภาพนะครับ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก เอ ไอ เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าในอนาคต เอ ไอ Engineer เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมาก ก็เลยเป็นที่มาที่เราสร้างโครงการนี้ขึ้นมา ภายใต้โครงการร่มใหญ่ที่เรียกว่า เอ ไอ for All
โดยในค่ายของเรานะครับ มีกิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมสร้างความเป็นทีม ให้น้องๆได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น มีการแจกโจทย์ hackathon ทุกสัปดาห์ โดยแต่ละสัปดาห์โจทย์ก็จะแตกต่างกัน ในช่วงสุดสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมพิเศษ กิจกรรมตรวจสุขภาพ วิเคราะห์ด้วย เอ ไอ และกิจกรรม Ice Breaking ให้น้องๆในค่ายได้ผ่อนคลาย
หลังจากเครียดมาอาทิตย์หนึ่งนี่แบบโอ้โหสุดๆ วันนี้ก็แบบเหมือนมาปล่อยทุกอย่างลงไปกับน้ำ
คิดเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าง่ายกว่าเขียนโค้ดเยอะเลยฟิน
Relax ดีค่ะ แล้วก็แบบได้รู้จักคนในค่ายเยอะขึ้นค่ะ
อ่ารู้สึกว่ากิจกรรมนี้ดีมากเลยค่ะ รู้สึกแบบสนุกที่ได้เข้าฐานต่างๆค่ะ
สำหรับผมก็ถือว่าดีครับ มันได้ออกกำลังกายดีกว่านั่งอยู่แต่ในหน้าคอมครับผม
ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างผ่อนคลายหลังจากทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างมาทั้งเรียนทั้ง hackathon นะครับ
Super Engineer นะคะในซีซั่นห้า ปีนี้เราจัดมา ห้า ปีแล้วนะคะ เป็นปีที่เรามีการขยาย track ในเรื่องของ Innovator แล้วก็ Researcher อันนั้นอาจารย์นุชก็เชื่อมั่นว่าถ้าในปีถัดไปนะคะเรามีกิจกรรมเรื่องของการขับเคลื่อนกำลังคนนะคะทางด้าน เอ ไอ ก็เชื่อว่าอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างน้อยนะคะความรู้ทางด้าน เอ ไอ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ตกเทรนด์นะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศค่ะ